นี้เราจะมาใช้ ผลิตภัณฑ์ 2 ตัวใหม่ Retexturizing Peel กับ Retexturizing Serum นะครับก่อนอื่นเราล้างหน้าให้สะอาดซึ่งตอนนี้ผมล้างหน้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาใช้ตัว Retexturizing Peel แล้วก็กดนะครับ2หัวปั๊มนะครับ แล้วเราก็ ทาทั่วหน้า เรียบร้อย เดี๋ยวเราทิ้งไว้ 8 นาที นะครับ แล้วไปล้างน้ำออก เรามาดูขั้นตอนต่อไปครับ
ตอนนี้ก็ครบ 8 นาทีแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาใช้ตัว Aquablation นะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการดูดเอาสิ่งสกปรกใต้ผิวหนังเราออกไปนะครับ เดี๋ยวจะ ทำงานให้ดูนะครับ อันนี้ พอเราดูดเสร็จนะครับ น้ำฝั่งที่เราดูดมันก็จะกลับ น้ำที่เราใช้นะครับ ที่ผ่านการ ชำระล้างก็จะมาอยู่ใน ฝั่งนี้แทนนะครับ ซึ่งอันนี้เราต้องเททิ้งนะครับ ซึ่งเดี๋ยว เราจะเทน้ำทิ้งแล้วก็เติมน้ำไปนะครับ เพราะว่าเรายัง ดูดยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้เรา เปลี่ยนน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนหัวด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้คือหัวใหญ่เอาไว้ดูดบริเวณที่กว้างนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นหัวเล็ก อันนี้เป็นหัวเล็กนะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ดูดตามซอกที่ ตามร่องจมูกต่างๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำงานต่อ นะครับตอนนี้เราทำความสะอาดเสร็จ step ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงตัว Retexturizing Serum นะครับ เพื่อเป็นการบำรุง กดลงมานะครับ ก็ประมาณ2ปั๊มนะครับ แล้วเราก็เกลี่ย มาที่คอไม่ได้นะครับ เราก็ทามันข้างบน นี่นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อย หลังจากที่เราทาเซรั่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาใช้อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ โดยเราจะเปลี่ยนหัวจากตัวนี้เป็นหัวโดม เพื่อจะทำหน้าที่ใช้แสง LED นะครับ ผลักตัวเซรั่มเนี่ยให้เข้าไปลงใต้ผิวหนังนะครับ ก็กดปุ่มเซรั่ม มันจะเป็นสีแดงนะครับ แสงอันนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์บอกปลอดภัยนะครับ คือถ้าถูกลูกตาก็ไม่เป็นอันตรายนะครับ ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ในการใช้ตัว Retexturizing Peel แล้วก็ Retexturizing Serum สิ่งที่ได้หลังจากการใช้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผิวนุ่มมากนะครับ ผิวนุ่มนุ่มนุ่มจริงๆนะครับ แล้วก็ความใสอย่างที่บอกใสขึ้นในทันทีเลยนะครับ เราจะรู้สึกสัมผัสได้นะครับ เพียงใช้ครั้งแรกก็เห็นผลแล้วครับ ขอบคุณมากครับ